สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้ว ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม ข้อ หนึ่ง หน้า สามสิบสี่ ค่ะ นักเรียนยังอยู่กันในเรื่องสถิตินะคะ ในสถิตินะคะ เราเรียนด้วยกันทั้งหมด สี่ หัวข้อเนาะ ตอนนี้เรามาถึงหัวข้อที่ สาม แล้ว หัวข้อที่ สาม ของเรานั้นก็คือ Histogram นั่นเองนะคะ อืม เรามาดูข้อหนึ่งในแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่ครูจะพูดถึงแบบฝึกหัดนะคะ อ่า นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ที่ครูพูดตอนที่เราเรียนแผนภาพจุดกับแผนภาพต้นใบ สองเรื่องนั้นอ่ะ มันเป็นการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณเช่นกันใช่ไหมคะ แต่เป็นการนำเสนอข้อมูลแบบง่ายๆ ข้อมูลไม่ ไม่เยอะ ไม่ ไม่ยาก ไม่ซับซ้อนนะคะ ส่วนลักษณะของ Histogram Histogram ก็เป็นการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณเหมือนกัน แต่ Histogram อะค่ะ จะมีลักษณะคล้าย คล้ายๆแผนภูมิแท่ง มันจะมีเป็นแท่งๆเหมือนกันนะคะ แต่แท่งของ Histogram อะค่ะ จะแสดงความถี่นะคะ เขาบอกว่า Histogram อะจะเหมาะกับการนำเสนอข้อมูลที่มีข้อมูลมากๆ จะช่วยให้เห็นลักษณะการกระจายตัวของข้อมูลได้ดีค่ะนักเรียน ทีนี้พูดไปเยอะละ <laughs> พูดไปเยอะแล้วเรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งโจทย์บอกว่าอะไร ก่อนที่จะพูดข้อหนึ่ง พูดถึงโจทย์ก่อน โจทย์บอกว่าให้นักเรียนหนึ่งแหละ ให้นักเรียนสร้าง Histogram สอง ให้นักเรียนสรุปข้อมูล ว่านักเรียนได้อะไรจาก Histogram บ้าง นั่นก็คือข้อสองใช่ไหมคะ ถ้า <laughs> ต้องพูดอีกว่าถ้านักเรียนจำได้ที่ครูพูดว่าแผนตอนแผนภาพจุดและแผนภาพต้นใบอ่ะ นักเรียนสามารถเขียนแผนภาพเป็นอ่านแผนภาพได้ ก็จะบรรลุเป้าหมาย บรรลุวัตถุประสงค์ ถูกไหมคะ Histogram ก็เช่นกันค่ะ ให้นักเรียนเขียน ให้นักเรียนเขียนวาด วาด Histogram ได้ อ่า พอต พอตจุด พอต Histogram ได้ แล้วก็อ่าน Histogram เป็น นักเรียนก็จะบรรลุเป้าหมายเช่นกันนะคะ อ่ะ ทีนี้ถึงข้อหนึ่งจริงๆแล้ว <laughs> เรามาอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ จากการสำรวจจำนวนพี่น้องในครอบครัวของนักเรียนแต่ละคนนะคะ ในห้องจำนวนทั้งหมด สามสิบสอง คน เขาบอกนักเรียนมาแล้วนะว่าข้อมูลทั้งหมดมี สามสิบสอง คนนะคะ แสดงว่าตรงนี้ของเราอ่ะต้องได้เท่ากับ สามสิบสอง ต้อง สามสิบสอง คนนะคะ ทีนี้อ่ะ อันดับแรกก่อนที่เราจะไปอ่าสร้าง Histogram นะคะ นักเรียน เราต้องมาทำตารางแจกแจงความถี่ก่อนเนาะ เราต้องเอาข้อมูลมา มาเก็บ เก็บข้อมูลก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาทีละตัวเลยนะคะ ครูจะอ่านเรียงไปเลยนะคะ หนึ่งค่ะ อ่ะ เริ่มด้วยสี่ค่ะ หนึ่ง สาม สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สุดท้าย สาม อ่า ทีนี้เราได้แล้ว เราก็เอามาใส่ค่ะ ได้อะไรบ้าง จำนวนพี่น้องหนึ่งคนเราได้ความถี่เท่าไหร่คะ เก้า เนาะ เก้า ห้า ห้า ก็สิบนะคะ อ๋อ ต่อไป แปด นะคะ ต่อไป ห้า ค่ะ ทีนี้นักเรียน นักเรียนต้องสังเกตว่าจำนวนข้อมูลของเราทั้งหมด สามสิบสอง แสดงว่าตรงนี้ของเราอ่ะ ต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ย ต้องเป็น สามสิบสอง เช่นกันนะคะ ครูจะบอกว่า ทู นะคะ ทีนี้ เก้า บวก สิบ ก็คือ สิบเก้า สิบเก้า บวก แปด เป็นเท่าไหร่คะ สิบเก้า บวก แปด เป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด บวก ห้า เป็น สามสิบสอง ครบ โอเค ทีนี้ครูขอ copy หน้านี้ นักเรียนจะได้เห็น นักเรียนจะได้เห็นตารางแจกแจงความถี่ไปด้วย ทำฮิสโตแกรมไปด้วยนะคะ copy ไปนะคะ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อืม มีตารางแจกแจงความถี่ของเรามาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อืม ทีนี้ฮิสโตแกรมอะค่ะ ฮิสโตแกรม เดี๋ยวครูกระเถิบฮิสโตแกรมมานิดนึงนะคะ ฮิสโตแกรมนักเรียนเราครูสร้างเสร็จแล้ว ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ให้นักเรียนสังเกตฮิสโตแกรมว่า เอ่อ แกน แกน y อันนี้ก็คือแกน x นั่นแหละค่ะ แกน y คือเท่ากับความถี่ เสมอเลย แสดงความถี่นะคะ ข้อมูลแกน x ก็เสนอข้อมูลของเราข้อมูลในแกน x ก็คือจำนวนพี่น้องในครอบครัวนะคะ จำนวนในพี่น้องในครอบครัวก็มีทั้งหมดสี่คนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ส่วนความถี่ ความถี่ก็คือสูงสุดมัน มันสิบ เราสามารถเว้นช่องละสองได้ค่ะ ก็สิบนะคะ ทีนี้ในการวาดนักเรียนก็วาดแต่นิดนึงนะคะ ฮิสโตแกรมอะระหว่างแท่งอะต้องเป็นแท่งละเท่าๆกัน นะคะ ทีนี้หนึ่ง หนึ่งความถี่อ่ะเราก็วาดหนึ่งขึ้นไปนะคะ ความถี่ของของจำนวนพี่น้องหนึ่งคนก็คือเก้า ถ้านักเรียนมองเนี่ยค่ะ ความถี่เห็นไหมเก้าเห็นไหมคะเก้าทีนี้เราอยากอาจจะไม่ชัดเราก็ใส่ตรงนี้ได้เก้า พี่น้องสองคน สองคนก็คือสิบนะคะ ก็คือแท่งนี้นั่นเองนักเรียนพี่น้องสองคนอ่ะสิบนะคะ ต่อไปพี่น้องสามคน พี่น้องสามคนความถี่แปดนะคะแปดนะคะ โอเค พี่น้องสี่คน พี่น้องสี่คนความถี่ห้าค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้เองค่ะ แค่นี้เลยนะคะ ฮิสโตแกรมนะคะ ทีนี้ อ่า เรามาทำข้อสองต่อนะคะ ข้อสองเขาบอกว่ายังไง ข้อสองเขาให้นักเรียนสรุปข้อมูลที่ได้จากฮิสโตแกรมนะคะ จริงๆตรงนี้ให้ให้เรามาลองฝึกกัน มันมันเป็นแบบว่าเราอ่านแล้วเราก็มาฝึกอะค่ะ นักเรียนลองลองลองฝึกของแล้วก็มาดูว่าอ๋อนักเรียนกับครูสรุปสรุปข้อมูลเหมือนกันไหมนะคะ เรามาดูเรามาดูกันว่านักเรียนสรุปได้อะไร ครูสรุปได้ยังไง คือให้เรามองแล้วให้เราอ่านฮิสโตแกรมจริงๆมันก็ไม่มีผิดมีถูกค่ะนักเรียน นะคะ เรามาลองฝึกกันเลย ถ้านักเรียนได้จากข้อมูลนะคะ นักเรียนดูก่อน ภาพรวมเราจะเห็นความถี่ที่ที่เยอะสุดก็คือก็คือพี่น้องสองคนเราจะพูดว่ายังไงดี เราก็บอกว่านักเรียนส่วนใหญ่ นักเรียนส่วนใหญ่เราใช้คำว่านักเรียนส่วนใหญ่นะนักเรียนส่วนใหญ่มีจำนวนพี่น้องในครอบครัวสองคนเออนี่คือครูจะสรุปประมาณสามข้อก็พอค่ะนะคะ นักเรียน นักเรียนส่วนใหญ่ นักเรียนส่วนใหญ่มีจำนวนพี่น้อง มีจำนวนพี่น้องในครอบครัว สองคน เห็นไหมคะความถี่ ความถี่เยอะสุดนะคะสิบนะคะคนส่วนใหญ่ก็อยู่อยู่ในอยู่ในแท่งแท่งนี้ นะคะทีนี้อ่ะข้อสองเราจะสรุปสรุปว่าไงอีกดี มีนักเรียนเก้าคน นักเรียนเก้าคนเรามาดูช่องเก้าเราก็บอกว่ามีนักเรียนเก้าคนที่เป็นลูกคนเดียวในครอบครัว คำว่าลูกคนเดียวคือไม่มีพี่น้องเลยถูกไหมคะเราก็บอกว่ามีนักเรียน มีนักเรียนเก้าคน ที่เป็น ลูกคนเดียว ในครอบครัว ไม่มีพี่น้องเลย อ่า ได้แล้ว อ่ะ ขอสรุปอีกข้อนึงค่ะ อีกข้อนึงเราจะพูดว่ายังไงดี เราพูดถึงแท่งนี้ไปแล้วใช่ไหม ทีนี้เราพูดถึงแท่งนี้ก็ได้ค่ะ เราพูดว่ามีนักเรียนเพียงห้าคนที่มีจำนวนพี่น้องในครอบครัวเป็นเท่าไหร่ สี่ <laughs> นะคะ มีนักเรียน เพียงห้าคน ห้าคนเป็นยังไงที่มีจำนวนพี่น้อง ที่มีจำนวนพี่น้องในครอบครัว สี่คนนะคะ โอ้โห เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยว อ่า คลิปหน้าครูจะพานักเรียนไปทำข้อไหนก็มารอติดตามกันนะคะ ส่วนตอนนี้นักเรียนฝนตกบ่อยเนาะ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายเนาะ Take care of yourself ค่ะนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ